นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซม แล้วก็หัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับขั้นตอนในการนะครับขันน็อตฝาสูบโดยการใช้ประแจปอนด์แบบถูกต้องนะครับของรถจักรยานยนต์ HONDA NOVA Dash เดี๋ยวครูมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ยนะครับ นะครับ จากคลิปที่ครูเคยทำมานะครับเราก็ทราบแล้วนะครับว่า เวลาเราประกอบประเก็นฝาสูบเนี่ยนะครับถ้าเป็นประเก็นฝาแท้เนี่ย ของเครื่องยนต์2จังหวะ Honda ก็คือเราจะต้องเอาด้านที่มีภาษาอังกฤษพิมพ์คำว่า X up ไว้ทางด้านบน แล้วให้คำว่า X up อยู่ที่ปากพอร์ตไอเสียนะครับอันนี้ท่านเจ้าของที่ท่านรับชมอยู่ท่านก็ดูนะครับอันนี้คือสภาพด้านบนของเสื้อสูบของท่าน โอเคนะครูประกอบ ถ้าประกอบถูกนะครับมันจะลงแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปฝืนไปอะไรมันนะครับนะ
ยิงโดนเลยนะ ยิงโดนมาก
โอเคนะ ส่วนอันนี้ก็คือสภาพฝาสูบของรถของท่าน นะครับครูจะทำการประกอบนะครับอันนี้คือครูเช็ดทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ถ้าเราประกอบถูกนะครับมันก็จะลงแบบง่ายๆ โอเคนะครับทีเนี้ยใน Nova Dash คันนี้นะครับมันจะมีอุปกรณ์ส่วนควบคือมันจะมีขาอีกสองข้าง นะแต่เดี๋ยวตอนเราใส่ฝาสูบทีแรกเนี่ยเราจะไม่ต้องไปสนใจตัวนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับสองตัวหน้าตรงเนี้ยนะครับมันจะมีแหวนทองแดงอยู่นะครับนี่มีแหวนทองแดงอยู่ นะนี่ตัวหน้า กับตัวหลังจะมีแหวนทองแดง แล้วตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ย จะใช้น็อตยึดเป็นน็อตหัวหมวก
ฝาขาว
เดี๋ยวครูขันด้วยมือลงไปก่อนนะครับโอเคนะ ส่วน2ตัวด้านข้างรวมแล้วเป็น4ตัวเนี่ยมันจะเป็นแค่เพียงน็อต ที่มีแหวนนะฮะเห็นร้านขายน็อตเขาจะเรียกว่าน็อตหัวจานนะครับคือมันเหมือนมีแหวนในตัวแต่นี้จะเรียบๆนะครับ ต้องระวังเนี้ยเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำนะครับแตกนะครับ ก็คงจะตัวละหลายตังอยู่โอเค ทีนี้ เราจะทำการขันนะครับโดยการใช้ประแจปอนด์หรือประแจวัดแรงบิด ซึ่งค่ามาตรฐานของมันเนี่ยนะครับคือ22นิวตันเมตร22นิวตันเมตรหรือ 2.2 กิโลกรัมเมตรครูจะแบ่งการขันเนี่ยออกเป็น4ครั้งนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยครูจะขันโดยการใช้แรง15นิวตันเมตร เวลาขันคือจะขันทะแยงนะครับ ครั้งที่2ครูจะเพิ่มแรงเป็น18นิวตันเมตรก็เหมือนเดิมขันทะแยง ครั้งที่3ครูจะปรับประแจไปตามค่าเลยคือ22นิวตันเมตร พอครั้งที่3ครูขัน22นิวตันเมตรเสร็จปุ๊บครูจะเว้นระยะเวลาไว้สักครู่หนึ่งเพื่อรอให้ประเก็นมันซุดเข้าที่รอให้น็อตให้แหวนมันยืดตัวอะไรให้เต็มที่แล้วครูก็จะมาขันปิดท้ายด้วยแรงตามมาตรฐานคือ22นิวตันเมตรอีก1ครั้ง ส่วนท่านใดจะขันแค่1ครั้ง2ครั้งหรือมากกว่านี้อันนี้แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่นะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ อันนี้คือครูตั้งมาแล้วนะครับ15นิวตันเมตร ครูจะขันไป
ถึงกุญแจกันดิ ดูรถติด
ดังคลิกแล้วนะครับตัวที่1โอเคนะทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ได้
ไม่กระดิก
นะครูก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นบล็อกยาวมีข้อต่ออย่างนี้นะครับ โอเคนะครูก็ทะแยงมาตัวนี้ ตัวที่5ตัวที่6เที่ยวแรกครบทุกตัวแล้วนะครับโดยครูตั้งแรงไปที่15นิวตันเมตร เที่ยวที่2นะครับครูจะเพิ่มแรงเป็น18นิวตันเมตร 18 นิวตันเมตรนะครับครูก็จะเริ่มขันจากตัวเดิมนะครับส่วนถ้าเกิดท่านจะเริ่มจากตัวล่างก่อนก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรท่านจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ พอดีนักเรียนเขาฝึกอยู่ครูต้องปกติครูต้องจับตรงนี้ช่วยนะครับพอดีเขาฝึกอยู่ไม่เป็นไรครูก็จับตรงนี้แทน18 นิวตันเมตรตัวที่1 18 นิวตันเมตรตัวที่2ทีนี้อีก4ตัวครูต้องเปลี่ยนเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6เที่ยวที่2ครบแล้วนะครับ6ตัวด้วยแรง18 นิวตันเมตรนะครับ ทีนี้เที่ยวที่3นะครับครูจะไปที่22 นิวตันเมตรเลยนะครับ สักครู่นะครูขอปรับ นะครับ22 นิวตันเมตร นี่เที่ยวที่3ใช่ไหม
ใช่ครับ
เที่ยวที่3นะครับ22 นิวตันเมตรพี่ปุ้ยตากล้องครูสลืมสลือแล้วครับโอเคนะตัวที่1ตัวที่2ตัวที่4โทษ3ถึง6ครูต้องเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ3 4 5 6นะครับ เที่ยวที่3ที่ครูขันได้แรง22 นิวตันเมตรนะครับแล้วครูก็จะปล่อยระยะเวลาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งคือเหตุผลของครูนะครับก็คือเพื่อให้ประเก็นให้น็อตเนี่ยมันยืดมันกดทับเข้าที่สักครู่หนึ่ง ก็ไม่ได้มีเวลามากำหนดว่าเท่านั้นเท่านี้นาทีหรือกี่ชั่วโมงอะไรนะครับอันนี้ไม่ได้อุปทานอะไรขึ้นมานะครับมันก็เป็นเหตุผลเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ครูสมมุติต่อไปว่าครูปล่อยระยะเวลาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วนะครับครูก็ไปดื่มน้ำไปอะไรก็แล้วแต่ไปแชทโทรศัพท์ครูก็จะกลับมาขันทวนอีกครั้งหนึ่ง นี่คือการขันทวนครั้งสุดท้ายโดยใช้ค่าตามมาตรฐานนะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2 3 4 5 6นะครับก็เป็นอันว่านะครับครูก็ขันน็อตยึดฝาสูบนะครับด้วยค่าแรงขันตามมาตรฐานนะครับโดยการใช้ประแจปอนด์หรือประแจวัดแรงบิด นะครับแล้วก็ขันนะครับถูกต้องตามหลักการที่วิศวกรผู้ผลิตหรือครูบาอาจารย์เขาสอนมานะครับ ส่วนท่านใดจะขันเป็นวงกลมเป็นอะไรนั่นคือเรื่องของท่าน นะเอาตามความชอบของท่านครูก็สอนตามหลักการที่ถูกต้อง ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นค่าแรงขันก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง นะฮะท่านไม่ต้องคอมเมนต์มาถามครูหรอกนะครับว่าไอ้ยี่ห้อนั้นรุ่นนี้มันใช้ค่าแรงขันเท่าไหร่ครูไม่ได้มีคู่มือหรือเอกสารครบทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับนะฮะบางรุ่นที่ครูมีครูพร้อมมาทำสื่อให้ดูครูก็มานำเสนอให้ นะบางท่านมาถามค่าอันนั้นอันนี้ครูไม่มีครูก็ตอบให้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ จะมโนโชว์ power ว่าตัวเองรู้ตัวเองเก่งต่อไปบางทีไม่ใช่เดี๋ยวมันหน้าแตกนะครับเดี๋ยวคุณหมอคุณพยาบาลเขาไม่รับเย็บ นะคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับท่านเจ้าของเครื่องเจ้าของรถท่านก็จะเห็นนะครับสภาพชิ้นส่วนของท่านแล้วก็การทำงานของครูว่าครูก็ทำให้ท่านตามมาตรฐาน ถ้าในอนาคตเกิดแรงดันมันรั่วอะไรขึ้นมาก็ต้องว่ากันไปตามสภาพของเสื้อสูบกับฝาสูบที่มันมีการสึกกร่อนบ้าง นะครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามคลิปความรู้เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ